ดีแคลน ไรซ์ตั้งเป้าพาอาร์เซนอลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก รับต้องการทีมช่วยตัดแต้มลิเวอร์พูลดีแคลน ไรซ์ตั้งเป้าพาอาร์เซนอลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า แต่ยอมรับว่าต้องการทีมช่วยตัดแต้มลิเวอร์พูลที่กำลังโชว์ฟอร์มสุดร้อนแรงนำเป็นจ่าฝูงในขณะนี้ โดยมี สี่สิบสอง คะแนนนำห่างปืนใหญ่ หก คะแนน และแข่งน้อยกว่า หนึ่ง นัดดีแคลน ไรซ์กล่าวว่าหวังว่าปีใหม่นี้จะนำพาถ้วยแชมป์มาให้เรา เราทำงานหนักเพื่อเป้าหมายนี้ การจะก้าวขึ้นไปเป็นทีมระดับท็อป คุณต้องคว้าแชมป์ให้ได้ เราสามารถชนะเกมได้เรื่อยๆ แต่ถ้าไม่จบด้วยการคว้าแชมป์มันก็ไม่มีความหมาย ลิเวอร์พูลตอนนี้เล่นเต็มสปีดเหมือนที่พวกเขาเคยทำภายใต้การคุมทีมของคล็อป และตอนนี้ก็เช่นกัน พวกเขาไม่ปล่อยให้ใครได้พักหายใจ เราจำเป็นต้องให้ทีมอื่นช่วยตัดแต้มพวกเขา เพราะเราโฟกัสได้แค่ทีมของเราและหวังว่าจะมีโอกาสเกิดขึ้น อย่างไรก็ตามความหวังของอาร์เซนอลในการไล่ตามลิเวอร์พูลที่แพ้เพียงครั้งเดียวจาก สิบเจ็ด เกมในพรีเมียร์ลีกต้องเผชิญกับความท้าทายครั้งใหญ่ เมื่อบูกาโยซากา ปีกตัวเก่งของทีมได้รับบาดเจ็บที่เอ็นร้อยหวาย และคาดว่าจะต้องพักรักษาตัวนานหลายสัปดาห์